ครับตอนนี้ก็รังที่สองของวันนี้นะครับ กับต่อแดงเข้มเข้มเคยครับผม นี่ครับรังก็ไม่โตเท่าไหร่ครับผม ประมาณหนึ่งกิโลครับ สุดยอดปลายฉนวยครับผม ก็ ง่ายๆครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ สวยครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆครับผม ก็พอได้อยู่นะครับผม นี่ครับผม เป็นสุดยอดนะครับ ครับผมก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ